สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้หวยลาวพัฒนานะครับเนาะหวยลาวพัฒนาก็ได้ชุดเดียวกันกับฮานอยนะครับเด้อลาวพัฒนาวันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยครับลาวพัฒนาวันนี้มี745นะครับเนาะ745ครับผมวิ่งรูดก็มี7กับ4เด้อเด่นให้ที่4กับ7เนาะพี่น้องเนาะจับคู่ก็มี48 85 59 96 74 60 07 71 14 45 46 08 75 19นะครับเนาะ สามตัวตรงตัดเล่นสามตัวตรงตัดเล่นก็มี745แล้วก็765ด้วยครับเด้อเอาไปตัดเล่นเป็น55เป็น46เป็น77ก็ได้นะพี่น้องเนาะ ไอ้สามตัวยาวกับ745แล้วก็765นะครับเนาะตัดเล่น2ตัว3ตัวกับเขาได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะเลข3ตัวมาได้บ่อยนะครับเด้อพี่น้องครับผมสำหรับตัวเน้นกันก็48 85 59 74 07 71 14 4 5 4 6แล้วก็75นะพี่น้องเนาะตัวเน้นตัววงกลมแล้วก็ ตัวเน้นในสี่เหลี่ยมก็คือ3ตัวตรงตัดเล่นนะพี่น้องเด้อตัวเน้นวิ่งรูดก็7กับ4นะพี่น้องเนาะ ชอบส่วนตัวเลขลาววันนี้นะครับพัฒนาชอบ46เป็นการส่วนตัวมากที่สุดเลย หนุ่มโชคชอบที่สุดคือ46นะครับเนาะ46แล้วก็60นะพี่น้องเด้อ2ตัวนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะพี่น้องไผสิเอาไปนำไปตามไปเล่นกับบริวากันนะพี่น้องเนาะชอบส่วนตัวคือ46แล้วก็60เนาะ2ตัวนี้ชอบมากเลยนะครับชอบที่สุดคือ46ได้พี่น้องเด้อชอบที่สุดคือ46ครับผมฟันให้เม็ดเดียว46ครับผมโอเคครับผมลาวพัฒนาวันนี้มีแค่นี้นะครับขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ